สวัสดีกันด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับสู่รายการ Grand Chase Mobile ในช่วงของ Hero Review นั่นเองนะครับ โดยฮีโร่ที่เราจะมารีวิวในตอนนี้นะครับ ก็คือเป็นฮีโร่ที่ผมอวยสุดใจ และบอกว่ามันเก่งมากๆ นั่นก็คือ Elesis นั่นเอง โดย Elesis นะครับจะเป็นฮีโร่ที่ค่อนข้างที่จะเล่นง่ายมากๆนะครับ แล้วก็เป็นฮีโร่ที่ใครหลายๆ คนเนี่ยมักจะบอกว่าเฮ้ยถ้าจะปั้นเนี่ยปั้นตัวละครเนี่ยง่ายที่สุดแล้วในช่วงต้นเกม โดยตัวละครนี้เนี่ยจะมีข้อดีข้อเสียหรือเรื่องราวของเขาเป็นยังไงเนี่ย เดี๋ยวเข้าไปดูตามในคลิปได้เลยนะครับ แต่ก่อนที่จะเข้าไปดูในคลิปนะครับ ก็ขอให้ทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง 20dB ช่องเล็กๆ ช่องนี้นิดนึงนะครับ จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปมากๆเลยครับ เอาล่ะ ถ้าทุกคนพร้อมแล้วนะครับ เข้าไปดูกันเลยว่า Elesis เนี่ย เธอเป็นใครมาจากไหน และ skill ของเธอเป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ โดย Elesis นะครับจะเป็นฮีโร่สายดาบโจมตีนะครับหรือว่าสาย Assault นั่นเอง โดยที่ตัวของ Elesis เนี่ยจะมีความสามารถทั้งรุกและรับที่ค่อนข้างโอเคครับ แทงก็ได้ damage ก็ดีนะครับ แต่ข้อเสียของ Elesis ที่ใหญ่หลวงที่สุดเลยก็คือ Elesis ไม่มี buff ให้เพื่อนนะครับ เหตุว่าทำไมในช่วงต้นเกมเนี่ย Elesis ถึงเป็นตัวละครที่ดีมากๆ แต่ข้อเสียในทางกลับกันคือ Elesis ก็เป็นตัวที่อ่อนมากๆในช่วง late game เช่นเดียวกัน แต่ก็ไม่ได้ถึงขั้นอ่อนจนไม่สามารถใช้ได้นะครับ แต่ก็สามารถมีทีมบางทีมที่สามารถจัดเข้ากับ Elesis ได้อยู่ Elesis เนี่ยเป็นนักรบสาวอายุ 19 ปีนะครับ เชื้อสายของมนุษย์สังกัดอัศวินกลุ่มสีแดงนะครับผมมีนิสัยใจร้อนนะครับ ชอบฝึกดาบเป็นชีวิตจิตใจ และชอบการอาบน้ำมากๆ สิ่งเดียวที่ Elesis เกลียดที่สุดในชีวิตนะครับก็คือศัตรูที่อ่อนแอกว่าตัวเองนะครับ โดยนิสัยที่เกลียดคนที่อ่อนแอกว่าตัวเองนะครับทำให้ Elesis เนี่ยเป็นคนที่ชอบหาคนที่แข็งแกร่งกว่าตัวเองมาประลองฝีมืออยู่เสมอๆ เพื่อที่จะให้ตัวเองเนี่ยแข็งแกร่งขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ Elesis เนี่ยเขาเกิดในตระกูลซีคานะครับที่ได้รับหน้าที่เป็นหัวหน้ากลุ่มอัศวินสีแดงมายาวนานมากๆนะครับต่อจากพ่อของเธอที่ดำรงตำแหน่งนี้มา โดยในข้อมูลของตัวละครเนี่ยได้บอกว่า Elesis เนี่ยได้เริ่มจับดาบตั้งแต่ยังจำความได้เลย โดยพ่อของ Elesis เนี่ยมีนามว่าเอสคอตนะครับผมได้เคี่ยวเข็ญ Elesis อย่างหนักเพื่อที่จะเป็นนักดาบที่เก่งกาจในอนาคต ซึ่ง Elesis เองเนี่ยก็เกลียดการฝึกดาบกับพ่อของเธอมากๆ ซึ่งโดยส่วนตัวเนี่ย Elesis คิดว่ามันมากเกินไปนะครับผมแต่เมื่อ Elesis โตขึ้นมา เขาก็รับรู้ได้ว่าตัวสิ่งที่เอสคอตพ่อของนางทำให้กับนางเนี่ยเป็นสิ่งที่พ่อของนางนั้นหวังดี อยากให้ Elesis เนี่ยเป็นคนที่แข็งแกร่งขึ้นในอนาคต ซึ่งระหว่างที่ Elesis กำลังฝึกดาบอยู่เนี่ยพ่อของนางเนี่ยครับก็ได้นำกำลังพลเนี่ยไปโจมตีจอมปีศาจคาเซยาเซ แต่ข่าวคราวของพ่อ Elesis นั้นก็กลับหายไปครับ หลังจากนั้นเนี่ย Elesis เนี่ยก็ได้จดหมายเชิญเข้าร่วมสหพันธ์แกรนเชสโดยมีคาราบันและเซอร์ดีนเนี่ยเป็นหัวหอกของเรื่องนี้ จึงทำให้ Elesis นะครับได้ทิ้งกลุ่มอัศวินสีแดงและก็จากบ้านเกิดเธอมานะครับมาหาที่สหพันธ์ของแกรนเชสทำให้เธอเนี่ยได้เจอกับอาเมและก็ไลเออร์ที่นั่นนะครับ โดยจุดประสงค์ของ Elesis เนี่ยก็เพื่อฝึกฝนตัวเองให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นยิ่งขึ้นไปอีกครับเพื่อที่จะสู้กับจอมมารคาเซยาเซในอนาคตนั่นเอง เอาล่ะ เรามาดูที่สกิลของ Elesis กันบ้างครับ โดยสกิลของ Elesis เนี่ย อย่างที่เห็นได้ชัดเจนเลยคือจะเป็นสกิลประเภท Burst นะครับ สกิลประเภท Burst คืออะไร สกิลประเภท Burst คือการโจมตีแบบชุดเดียวหนักๆนะครับ ใส่ทีเดียวตู้มเลย นัดเดียวเลย นั่นคือสกิลประเภท Burst ซึ่ง Elesis เนี่ยจะทำ damage ประเภทนี้ได้ดีมากๆนะครับ งั้นเดี๋ยวเราจะมาเจาะลึกสกิลรายสกิลกันเลยนะครับ โดยสกิล Active สกิลที่1นะครับ ชื่อว่า Critical X นะครับ จะเป็นการปล่อยพลังดาบไปยังเป้าหมายนะครับ และศัตรูที่อยู่ในทิศทางของสกิลเนี่ยจะได้รับความเสียหาย 123%จากการพลังโจมตีกายภาพนะครับ และหลังจากนั้นเนี่ยจะทะยานขึ้นบนอากาศ และพุ่งลงสร้างความเสียหายเพิ่มอีก 344%นะครับผมพร้อมกับยกเลิกการโจมตีของศัตรูเป็นระยะเวลาหนึ่ง มาถึงสกิลที่ 2 ของ Elesis ครับ Mega Slash จะเป็นการสร้างเกราะส่วนตัว 30%จาก HP สูงสุดนะครับ ซึ่งจะคงอยู่เป็นเวลา 8 วินาทีให้กับตนเอง จากนั้นเนี่ยจะกระโดดโจมตีเข้าใส่ศัตรูนะครับ และก็เป็นการฟันอย่างต่อเนื่อง สร้างความเสียหาย 252%นะครับ จากพลังโจมตีกายภาพและรวบศัตรูเข้าด้วยกันในจุดๆเดียว โดยสกิลนี้เนี่ยถ้าคุณอัปเกรดสกิลนะครับจากพลังหลุดพ้นเนี่ยในระยะ 8 วินาทีที่สร้างโล่ป้องกันเนี่ยจะทำให้นอกจากจะสร้างโล่ให้ Elesis เองแล้วเนี่ยจะสามารถสร้างโล่ให้เพื่อนร่วมทีมด้วย นั่นเป็นสาเหตุว่าทำไม Elesis ถึงดีมากๆในช่วงต้นเกม นอกจากนั้นนะครับจะสามารถสร้างเป็น stun ดึงศัตรูมารวมกัน และยกเลิกการโจมตีเหมือนสกิล1เป็นระยะเวลาหนึ่งด้วย ซึ่งสกิลนี้เนี่ยถ้าอัปเกรดเนี่ยจะดีมากๆเลยทีเดียวเชียว ในส่วนของสกิล Passive ของ Elesis นะครับนั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่าหัวหน้าผู้กล้าหาญนะครับ โดยที่ Passive เนี่ยจะเป็น 2 สกิลย่อยนะครับผมก็คือคุณสมบัติผู้นำและก็ความสามารถ Berserker โอเคเดี๋ยวผมจะมาแยกเป็นทีละชิ้นเลย โดยเริ่มจากคุณสมบัติผู้นำก่อนนะครับ เมื่อสกิลนี้ Activate นะครับ จะสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีพื้นฐาน บวกปริมาณความเสียหายของสมาชิกในปาร์ตี้ขึ้นอย่างละ 3%สามารถ stack ได้สูงสุดเนี่ยถึง 30%นะครับ และเมื่อมีสกิลมีความสามารถสูงสุดเนี่ย จะสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีให้สมาชิกเนี่ยเป็นระยะเวลา 10 วินาที ความเร็ว 100%นะครับ ส่วนอีกสกิลเนี่ยนั่นก็คือสกิลที่มีชื่อว่า Berserker นะครับผม เมื่อ Elesis ตายลงนะครับผมจะอยู่ในสถานะอมตะเป็นเวลา 3 วินาที และฟื้นฟูพลังชีวิตขึ้นอีก 20%แล้วก็สามารถ reset cooldown สกิลจึงสามารถทำให้ Elesis เนี่ยสามารถใช้สกิลได้อีกรอบหนึ่ง แต่ว่าความสามารถ Berserker เนี่ยจะมี cooldown อยู่ที่ 40 วินาทีครับ นั่นก็หมายความว่าในการ PVP เนี่ยการจะได้ cooldown reset เนี่ยของสกิล Berserker เนี่ยเรียกว่าเป็นไปไม่ได้เลยดีกว่า และเราก็มาถึงท่าไม้ตายของ Elesis นะครับมีชื่อสกิลว่า End of Heart นะครับผมจะเป็นการกระโดดเข้าไปยังพื้นที่เป้าหมายนะครับและใช้ดาบฟันสร้างความเสียหาย 1,360%จากการโจมตีกายภาพ และสามารถ stun ศัตรูได้อีก 5 วินาที หลังจากนั้น 10 วินาทีนะครับจะสามารถเพิ่มความเร็วในการโจมตีพื้นฐานให้พันธมิตรเนี่ยอีก 100%นะผมก็เป็น buff ในการโจมตีแบบเล็กๆน้อยๆฮะซึ่งเอาจริงก็มีตัวอื่นที่ดีกว่านี้มากๆ โดยที่ไม่จำเป็นต้องใช้ท่าไม้ตายนะครับผม เรามาถึง skill ของเชสเตอร์บ้างนะครับผมนั่นก็คือ skill เปลวเพลิงอาญาสิทธิ์เมื่อ Elesis เนี่ยกดใช้ skill เนี่ยจะสามารถ buff ให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมดเนี่ยรวมถึงตัวเอง ลดความเสียหายที่ได้รับลง 2%ต่อ buff 1 ขั้นนะครับ เมื่อ Elesis ใช้ skill ออกมาแบบเป็น maximize นะครับได้สำเร็จเนี่ยจะเพิ่มความเร็วโจมตีให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 130%ยาวนาน 12 วินาที ความสามารถในการกดใช้งานนะครับสามารถจู่โจมไปยังพื้นที่ที่กำหนดนะครับทำให้เกิดแรงระเบิด สร้างความเสียหายกายภาพ 1,200%และ buff เพิ่มโอกาสโจมตีพื้นฐาน 2 ครั้งนะครับให้เพื่อนร่วมทีมทั้งหมด 30%ยาวนานเป็นเวลา 15 วินาที โดยในความเห็นส่วนตัวของผมเนี่ยการลดแค่เปอร์เซ็นต์2%เนี่ยแทบจะไม่เห็นผลเลยครับ แต่ว่าสิ่งที่เห็นได้ชัดเจนคือพลังการโจมตีของ Elesis เนี่ยคิดเป็นเปอร์เซ็นต์นะครับอย่างเช่นพลังโจมตีของเชสเตอร์หรือว่าพลังโจมตีของ skill ที่2นะครับผมแรงเป็นเปอร์เซ็นต์มากๆหนึ่งในข้อเสียที่ผมมักจะบอกเสมอครับว่า Elesis เนี่ยเป็นตัวประเภทที่มีลักษณะเป็น balance นะครับผมการโจมตีเนี่ยก็เป็นลักษณะ burst ก็แรงจริงไหมแรงจริง แต่ว่า cooldown skill เนี่ยค่อนข้างที่จะนาน แล้วก็ถึกไหมก็ถึกไม่สุดเท่าตัวโล่นะครับก็หมายความว่าในช่วง late game เนี่ย Elesis เนี่ยถ้าโดน burst ชุดเดียว โดยที่โดนใบหรือว่าไม่ได้ออก skill เนี่ยก็หมายความว่า Elesis เนี่ยก็จะไม่ต่างจากฮีโร่ที่อ่อนแอตัวหนึ่งเลย โดยเมื่อถึง late game แล้วเนี่ยส่วนคนส่วนมากนะครับก็จะเอาไปทำเป็นตัวที่มีเป็น CC เป็น stun เป็นตัวช่วย burst damage ให้กับตัว damage หลักของในทีมของเรามากกว่า เอาละเรามาถึงเรื่องของอาวุธบ้างนะครับว่า Elesis เนี่ยใช้อาวุธสีอะไรใช้เซตแบบไหนนะครับผมจากภาพที่เห็นเนี่ยที่ผมใช้อยู่เนี่ยก็จะเป็นเซตสีส้มนะครับก็คือจะเป็นเซตที่บวกพลัง critical ทำไมมีหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ใช้เซตที่เป็นสีฟ้าที่เป็นลด cooldown เซตลด cooldown ก็ดีครับหลังจากที่ผมได้ใช้มานะครับผมแต่ว่าก็มีข้อเสียอย่างไรอยู่ก็คือมันจะโจมตีได้ไม่แรงมากขนาดนั้น ซึ่งผมก็ยอมแลกโดยที่เน้น damage แรงๆอัดไปเลยดีกว่า แล้วก็รอ cooldown เอาจะคุ้มกว่านะครับผมจากที่ผมได้ทดลองมาใน meta ของเกาหลีญี่ปุ่น หรืออะไรพวกนี้หลายๆ meta แต่มันก็ไม่ได้หมายความว่าเซตสีน้ำเงินเนี่ยจะไม่ดีนะครับก็ดีเหมือนกันแต่ว่ามันอยู่ที่การวาง position ของทีมว่าคุณจะเอา Elesis เนี่ยจะเป็นตัว damage หลัก หรือว่าจะเป็นตัว support ในการสร้าง stun ให้ทีม อันนี้ก็แล้วแต่คุณจะพิจารณากันเองแล้วกัน แต่ว่าผมก็เลือกเป็นทางนี้ที่สร้าง damage นอกจากนั้นนะครับยังมีเรื่องของ Soul Imprint นะครับหรือว่าปลุกพลังจิตสำนึกนะครับอันนี้ผมก็จะอธิบายได้ไม่ค่อยหมดนะเพราะว่าตัวของ Soul Imprint เนี่ยค่อนข้างที่จะละเอียดมาก เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้คุณผู้ชมดูเลยแล้วกันว่าผมอัพยังไงอะไรยังไงบ้าง ถ้าใครมีแนวทางการทำ damage ที่ดีกว่านี้เนี่ยก็สามารถแชร์กันได้นะครับในใต้คอมเมนต์ในนี้เลย เอาละครับเป็นยังไงกันบ้างครับกับการรีวิว Elesis แบบค่อนข้างเจาะลึกนะครับผมโดยที่ตัวผมเนี่ยได้หาข้อมูลนะครับมาจากเว็บ Grand Chase นะครับผมแล้วก็เนื้อหาบางส่วนจากตัวเกม โดยถ้าผมพูดอะไรผิดไปเนี่ยก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับผมแต่ว่าก่อนจะจากกันขอให้ทุกคนเนี่ยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง 20dB ช่องเล็กๆ ช่องนี้ด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจในการทำคลิปให้ผมมากๆเลยทีเดียวเชียว ตัวหน้าอยากเห็นรีวิวของตัวอะไรเม้นไว้เลยครับเดี๋ยวผมจะมาทำถ้าว่างเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาทำให้ สำหรับคลิปนี้นะครับในการรีวิว Elesis นะครับผมกับ Elesis ก็ขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย